มาแล้ว โอ้โหโอ้โห เมบวก2ชิ้นนะครับ สุดยอดนะฮะ สุดยอด สวัสดีทุกคนด้วยนะครับพบกับผม TiGer immortal นะครับผมอยู่กันในเกมเศรษฐีนะครับ ก็วันนี้เป็นอีเวนท์ที่ข้างล่างเข้ามานะครับผม เป็นไพ่ทาโร่หมีน่ารักนะครับผม น่าจะเป็นเวอร์ชั่นที่มาใหม่กว่า Dark Bear นะครับผม โอเค เมื่อได้รับไพ่ทาโร่หมีน่ารักหรือว่า Limited Edition นะครับผม เราจะได้ออฟเสริมนะครับในอีเวนต์เลยนะครับน่าจะประมาณนี้นะเราเข้าไปดูในอีเวนต์กันดีกว่านะครับผม นี่นะครับผม นี่ได้ออฟใช่ไหมอันนี้ออฟแรกหรือเปล่า นะครับ เป็นออฟที่เราเอาไว้แลกนะครับ ใช้ S แลกนะครับ คงไม่ทำอยู่แล้วตรงนี้เนาะ แต่ไพ่สวยนะครับเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูหน้าตาดีกว่านะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ โอเค ร้านค้ารับมาเลยนะครับผม เด้งมาเลยก็ ราคาเท่าไหร่แป๊บหนึ่งนะครับ ได้ A บวกชิ้นหนึ่งนะครับ น่าจะ ผมเช็คราคาแป๊บหนึ่งนะครับ69 บาท อันนี้ถูกหน่อยก็ดีนะครับ มันจะดีกว่านี้ถ้าราคา 35 บาทนะ ถ้า 35 บาท มันจะน่าเติมกว่านี้นะครับ โอเค แต่มันก็ดีกว่า 99 บาทอ่ะ งวดนี้มา 69 นะครับ เราไปดูในอีเวนต์กันดีกว่านะครับผม ลูกกวาดหรือเค้กสีชมพู อันนี้คืออะไร login นะครับผม login วันละ2ครั้งในเวลาที่กำหนดนะครับ เราจะได้ เครื่องรางมานะครับ เครื่องราง A มาตัวสุ่มมานะครับ โอเค อันนี้เป็นออฟแบบเลือกนะครับผม ต้องใช้ S เลือกหรือเปล่านะฮะ อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ ไม่รู้มีอะไรบ้างนะครับ เนี่ยเดี๋ยวเราค่อยไปดูกันแล้วกัน มี skill เลือกไพ่ทาโร่หมีผลักฝ่ายตรงข้ามนะครับ อ๋อ คือเพิ่ม skill ผลักเข้าไปนะครับผม ไม่แน่ใจว่าเป็นผลักแบบสุ่มหรือว่าผลัก 100% หรือเปล่านะครับ ถ้ามันผลักแบบมัดสวิตอย่างเงี้ยโอเค น่าจะโหดอยู่นะครับผม จะได้ใช้แทนมัดสวิตได้นะครับ แต่ล่าผมว่าน่าจะเป็นแบบสุ่มแหละ ต้องไปอ่าน skill ก่อนนะครับ มีอะไรบ้างเนี่ย อันนี้มันเป็น S เหรอ คือให้เราเอา S มันแลกมันจะคุ้มเหรอวะเนี่ยออฟอะไรพวกนี้เนี่ยนะครับ ผมคงไม่ทำนะครับไอออฟเนี่ย คงจะเอาแค่ไพ่หมีอย่างเดียวแล้วมันเปลืองเกินครับ ใช้ S อ่ะ อันนี้เป็นซูเปอร์นะครับโอเคซูเปอร์นี่ผมอาจจะเติมนะครับผม โอเค อันนี้ก็เป็น ไอที่เขาบอกเราประกาศบอกเรานะ ว่าจะได้เป็นเค้กหรือว่าลูกกวาดนะครับผมเราจะได้เพชร ก็ รูปแบบแบบเลือกนี่ไม่รู้มีอะไรบ้างนะครับเนี่ย ลูกบาศก์จี้เครื่องรางสุดฮิต อ๋อทดลองแบบเลือกอันนี้อย่าไปทำครับผมมันเป็นทดลองนะฮะแบบเลือกนะครับ อย่าไปเล่นดีกว่านะครับเราเอาเค้ก2ชิ้นแลก100เพชรดีกว่านะครับผมอันนี้อันตรงนี้ดีกว่านะครับ โอเคก็อันนี้อย่าลืมมาเล่นกันด้วยนะครับ6ตานะครับผมตาที่6ผมไม่ได้เล่นนะครับผมพอดีผมเสียเวลามาทำคลิปก่อนดีกว่า <laughs> เดี๋ยวค่อยไปเล่นทีหลังนะครับ <laughs> ครับอย่าลืมมาเล่นกันด้วยนะครับจะให้กล่องตั๋วสุ่มเครื่องรางมา1กล่องนะครับ โอเคป่ะเดี๋ยวเราไปดู skill กันดีกว่าว่ามันเป็นยังไงกันบ้างนะครับ skill จี้ใหม่ตรงนี้นะครับโอเคนี่นะครับอันนี้เป็นไพ่ทาโร่หมีน่ารักธรรมดานะครับเราดูแบบ limited กันดีกว่านะครับผมว่าเริ่ม turn แรกของฉันนะครับเลือกไพ่ทาโร่หมีนะครับผมก็เลือก3 skill นะครับ skill ที่1ก็เมื่อเกิดคำเตือน victory ของฝ่ายตรงข้ามโอกาส 95% นะครับที่จะขังคุกฝ่ายตรงข้าม2ครั้งนะครับผมแล้วก็และเพิ่มค่ามาทาง 200% นะครับ skill ที่2ก็คือเมื่อฝ่ายตรงข้ามตกแรงมากของฉันนะครับผมโอกาส 55% นะครับที่จะยกเลิกเอฟเฟกต์ผลกระทบนะครับผมก็คือเหมือน Dark Lane นะครับผมผลกระทบตรงนี้นะครับ คือทำให้จี้จำกัดเป็นศูนย์หมดเลยนะครับตรงนี้ เพิ่ม ขึ้นค่าผ่านทาง 200% นะครับแล้วก็ skill ที่3นะครับโอกาส 80% ทำลายอาคารฝ่ายตรงข้ามนะครับที่เดินผ่าน หรือยกเลิกการทาสี เพิ่มค่าผ่านทาง 200% นะครับผม โอเค อันนี้เลือกรับ1จาก 95% 2ครั้ง แล้วก็อันนี้ 55% เอฟเฟกต์ผลกระทบ อ๋อโอเคครับผม 80 ทำลายเมืองโอเคก็ skill ที่เพิ่มเข้ามานะครับเมื่อทอยเต๋าผ่านฝ่ายตรงข้ามโอกาส 60% นะครับผลักไปยังพื้นที่แบบสุ่ม อันนี้ไม่รู้ว่ามันเป็นแบบ เตะเลยหรือเปล่านะครับหรือว่าสุ่มเอา 60 เปอร์เนี่ยออกบ้างไม่ออกบ้าง หรือเปล่านะครับน่าจะสุ่มนะครับแล้วมันไม่มีการเติบโตด้วยนะครับเนี่ยไม่มี skill เติบโตให้เรานะครับก็น่าจะสุ่ม 60% นะครับวิ่งไปก็อาจจะเตะหรืออาจจะไม่เตะนะครับถ้าไม่เตะก็ไม่มีเปอร์เซ็นต์เติบโตให้เรานะครับผม แต่ก็ดีครับผมว่าน่าจะดีกว่าของเก่าแหละนะฮะอย่างน้อยก็เพิ่ม skill มาให้เป็น skill เตะนะครับผมก็ยังดีนะครับเกรียนขึ้นเกรียนขึ้นนะครับแต่เราไปดูของเก่านะครับว่ามันเป็นยังไงมันแตกต่างกันยังไงนะครับ มันแตกต่างตรงที่ว่า มีหมัดเข้ามาใช่ไหม นะครับเดี๋ยวก่อนไหนวะนี่ปะ ใช่ครับนะฮะมีหมัดเข้ามานะครับผม ก็คือมันมีหมัดเข้ามาให้นะครับนอกนั้นก็ไม่มีอะไรแล้วโอเคผมว่า ก็ดีนะเก็บไว้นะครับเอาไว้เล่นแต่ถามว่ามันจำเป็นไหมมันก็ไม่ได้จำเป็นนะครับถ้าใครที่มี ไพ่อยู่แล้วเนี่ยไม่ต้องไปหาก็ได้นะข้ามไปดีกว่าเก็บเพชรไปนะครับแต่สำหรับ คนที่ยังไม่มีเลยนะครับแบบผมเนี่ยคือผมไม่มีจี้ตระกูลไพ่เลยนะครับผมก็ต้องมีติด ID ไว้นะครับเผื่อเอาไว้เล่นกับตัวละครที่หลากหลายนะครับผม นะครับโอเคผมก็ต้องหานะอีเวนต์นี้ แล้วก็ไปดูในเรื่องของร้านค้ากันดีกว่านะครับ ว่ามีร้านค้ามีอะไรบ้างนะครับ ไอเทมจำกัดนะครับ อ๋อ นี่นะครับ อันนี้ให้เราซื้อนะครับ เป็นแบบเลือกนะครับผม มีอะไรบ้างไม่รู้นะ เดี๋ยวค่อยไปดูแล้วกันนะครับ อันนี้เป็นซูเปอร์นะครับผม เป็น skin อ๋อ skin limited นะครับผม โอเค แต่ดูนะครับว่าเติมมาไหนคุ้มสุดนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ อันนี้ ได้ S 1ชิ้นนะครับผม ราคาเท่าไหร่ไม่รู้ S 1ชิ้น 729 บาทนะครับ โอเค ก็อันนี้ล่ะ A ถึง S 2ชิ้น A ถึง S A ถึง A บวก7ชิ้น ไหนถูกสุดเท่าไหร่วะ ผมว่าถ้าคนจะเติมนะ เติมแบบว่าให้ได้จริงๆนะครับ อันนี้ดีกว่าครับ นะครับ เนี่ย700กว่าบาทเนี่ยนะครับ มันได้ S 1ชิ้นนะครับผม มันทำให้เรามีโอกาสปิดเว้นได้แน่นอนนะครับ ได้ S มาชิ้นหนึ่งเลยนะฮะ แล้วก็เติมร้านค้าลับไปดีกว่านะครับผม เนี่ยร้านค้าลับตรงนี้นะครับ ถ้าคนจะเติมนะฮะ ให้เติมร้านค้าลับดีกว่านะครับผม โอเค น่าจะไม่มีอะไรแล้ว เดี๋ยวเราไปเปิดจาก แพ็คฟรีกันดีกว่านะครับผม ก่อนจะเปิดแพ็คฟรีผมขอรับของนิดนึงนะครับ รับเพชร รับทอง รับอะไรพวกนี้ก่อนนะครับ จะได้มีกำลังใจทำอีเวนต์ต่อนะครับผม โอเค ก็มี 642 เองนะครับ <laughs> แต่ทองนี่เยอะมากนะครับ 200,000 นะ โอเค เราไปเปิดแพ็คกันเลยดีกว่านะครับ เปิดตั๋วพูดผิด ดูว่าจะได้หรือเปล่านะครับ ขอปิดเบาๆนะครับ เว้นนี้นะฮะ ปิดเบาๆไปแล้วกัน อันนี้รับไปเลยแล้วกันครับ อ๋อ มันเต็มแล้วนี่หว่า อ๋อ นี่นะครับ อันนี้คือตั๋วที่เราเล่นภารกิจ6ตานะครับผม เขาจะให้มา1กล่องนะครับ ก็จะเป็น A บวกหรือไม่ เป็น A บวกหรือไม่ เป็น A ตามเคยนะครับผม โอเค มีชิ้นหนึ่ง อันนี้มาจากไหนวะเนี่ย รางวัล login พิเศษ อ๋อ login นะครับ คือได้จาก login ด้วยนะครับ โอเค อ๋อ อันนี้ไม่ใช่ในอีเวนต์แบบตามหาจี้ไพ่นะครับผม อันนี้เป็นลูกกวาดนะครับ หรือเค้กนะครับผม ที่จะให้เราได้เพชรนะฮะ ถ้าเป็นลูกกวาดว่ะ โอเค ถ้าเป็นเค้กก็ดีนะครับเนี่ย ก็ขอให้ทุกคนได้เค้กกันแล้วกันนะครับ จะได้เปิด100เพชรไปเลยนะฮะ โอเค มีไหม เจอละ A บวกในอีเวนต์มีไหมครับเนี่ย แม่งไม่มาว่ะ ปึ๊บ โอ้โห ไม่มาอีกแล้วอ่ะ เอ้ย มาหน่อยดิ กล่องผมมี 20 กว่ากล่องได้ ผมจำได้นะ แม่ง A บวก อันนี้อ่ะ อันนี้ก็นี่ก็ตัวเหมือนกัน ปึ๊บ แม่งไม่มานะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ ใครมีแล้วก็ข้ามไปนะครับผม แนะนำให้ข้ามเลยนะครับ เพราะว่ามันก็แค่เพิ่มหมัดมานะครับ คือถ้าจะเอาหมัดอ่ะ เราก็ใส่หมัดสวิตช์ไปดีกว่านะครับ ชัวร์กว่า เตะโหดกว่าด้วยนะครับ แต่ว่าถ้าใครไม่มีพวกไพ่เลยหรือพวกเนี้ยก็หาก็ได้ครับ หาเก็บไว้นะครับ เอาไว้เล่นนะครับ เพราะว่าปัจจุบันนี้มันก็ยังมีคนใช้คนเล่นกันอยู่นะครับผม ไม่ใช่ว่ามันเป็นจี้ไร้ค่าไร้ประโยชน์นะครับ ใครไม่มีก็หาไว้ก็ได้นะครับ แต่ผมหาเพราะว่าแน่นอนเพราะว่าผมไม่มีไงนะครับผมไม่มีผมก็หาเก็บไว้เล่นนะครับ เห็นบางคนเอาไปเล่นกับพวกไวอาชานะครับผม เล่นกับ อะไรอ่ะ หลายตัวอยู่นะครับ หลายตัวอยู่แต่ไวอาชาเนี่ยผมเจอบ่อยมากนะครับไวอาชามีไพ่หมีเนี่ยนะครับ หมดหรือยังวะเดี๋ยวก่อนนะแป๊บนึงนะครับโอเคมันต้องมีดิมันต้องมีผมจำได้ A บวกต้องมาหน่อย A บวก โอ้โหมีมาว่ะ โอเคก็ยังดีครับได้ของในอีเวนต์บ้างนะครับดีกว่าไม่ได้อะไรเลยนะครับ มาละตัวมาA บวก3อันโอ้โห ไม่ได้เลย <laughs> นะครับ เฮ้ยอย่างเซ็งเลยนะเนี่ย โอเคปึ๊บ ยังไม่มาเลยนะครับเนี่ย โอ้โห ไม่มาเลย ปึ๊บเฮ้ยมาแล้วมาแล้ว ไม่บันเอสว่ะเมื่อไหร่ได้ A มานะครับ A มา มาแล้วมาแล้ว เกลือจัดเลยกล่องนี้ ขอนะ A บวกสักชิ้นหนึ่งได้ไหม ออกมาให้ชื่นใจหน่อย โอ้โหเงียบ ชีวิตไม่มีอะไรดีอีกแล้ว <laughs> นะครับได้ A มานะครับทุกคน น่าจะหมดแล้วล่ะครับหมดแล้ว หมดแล้วครับเรียบร้อยนะฮะ โอเคอ่ะ เดี๋ยวดูสภาพก่อนว่าเป็นยังไงนะครับก็ได้นี่มาเนาะ โอเค ผมแลกไปเลยแล้วกันนะครับตรงนี้ เอาไว้ใช้นะครับ ถ้าได้ลูกกวาดมาแลกไปเลยครับแต่ถ้าได้เค้กมาเก็บไปก่อนครับเก็บไป2ชิ้นแล้วก็แลก100เพชรดีกว่านะครับ โอเคไปทุกคนเราไปสุ่มกันต่อดีกว่านะครับผม วิธีการตามหาคือได้ A 3ชิ้นนะครับผม แล้วก็ ไพ่หมีนะครับ A บวกนะครับ2ชิ้นก็ได้ S1 นะครับเราต้องตามหาเท่าไหร่นะ4ชิ้นนะครับก็3 4 12ใช้ A 12ชิ้นนะครับผมแล้วก็ A บวก2 4 8ใช้ A บวก8ชิ้นนะครับผมโอเคไป ลุยกันดีกว่าครับ เปิดจากอันนี้ก่อนแล้วกันนะครับคะแนนลัคกี้ก่อน ว่าจะได้หรือเปล่านะครับผมเปิดของฟรีก่อนเลยแล้วกันนะครับ ปึ๊บปึ๊บแม่งไม่มาว่ะ ฮึบ ไม่มาเลยนะครับ A บวกมาหน่อยก็ได้โห จะห่วงอะไรนักหนาจี้ก็ไม่ได้จี้ใหม่อะไรนะครับจี้เลยหลัง เพิ่ม skill มาให้แค่นั้นเอง ฮึบโอเคมีมาอีกแล้วนะครับ A บวกแม่งไม่ออกเลยว่ะ A บวก8ชิ้นนะเว้ยออกหน่อยก็ได้ โห A มาอีกแล้ว ผมมีอยู่เท่าไหร่เนี่ย12,000ว่ะ นะ10,000กว่าแล้วจำไม่ได้ละ เพชรมีน้อยนะครับเนี่ยช่วงนี้ หมดกับไออีเวนท์ที่แล้วไปนะครับ อีเวนต์ super premium อะไรนะเนี่ยนรกแตกนะเนี่ยโอ้โห ID ผมพังไปเลยครับ <laughs> เก็บเพชรมา 37,000 อ่ะคิดดูแล้วกันเติมไป 6,000 อ่ะแม่ง <laughs> ID ผมพังไปเลย <laughs> นะครับอีเวนต์นั้นอีเวนต์เดียว <laughs> ระบบล้วนไปเลยนะครับว่าเก็บเพชรไว้เล่นทั้งปีนะครับแม่งต้องมาแบบ เก็บเพชรตายตัวอย่างเงี้ยนะครับประทังต่ออีเวนต์นะโหแม่งเล่นแบบ น่าเลือดมากนะครับเกมนี้โหดจริงเลย โอเคเต็มแล้วนะครับแม่งไม่ได้อะไรเลย <laughs> ไม่ได้ A บวกเลยนะครับ สุ่มไปนี่ จะ 2,000 แล้วมั้งครับเนี่ย ยังไม่มาเลยนะครับ A บวก โอ้โหเงียบ ฮึบโอ้โหเงียบนะครับเนี่ย เงียบจัด เงียบจัดเลยครับเนี่ย เฮ้ยมาแล้ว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 ครับมา1ชิ้นแล้วโอเคครับขาด A บวก7ชิ้นนะครับ A บวก7ชิ้น A บวก A บวกมาเร็วเร็วอย่างอีก โอ้ไม่ใช่อันนี้ เร็ว เงียบ มาหน่อยมาหน่อยมาหน่อยโอ้โหแม่งไม่มานะครับ เฮ้ยมาแล้วโอ้ มาแล้วโอ้โหโอ้โห เอบวก2ชิ้นนะครับสุดยอดนะฮะสุดยอด ต่อครับต่อ โอเคครับสวยเลยครับนี้3ชิ้นแล้วนะครับ เอบวก3ชิ้นแล้ว นึกว่าจำปาอีก มากไหมมากไหม โอ้โห A มาเยอะเลย A บวก ผมขาด A บวก5ชิ้นปิดไปแล้วเนี่ย A บวก คะแนนลัคกี้เต็มแล้วนะครับ โอเค อ่ะเดี๋ยวเราไปแลกก่อนแล้วกันนะครับ ไม่ใช่ดิสุ่มต่อสุ่มคะแนนลัคกี้ก่อน แม่ง มีแสงนะครับนึกว่า A บวก โอ้แต่ดีนะครับเนี่ยออกมา2ทีติดอย่างเงี้ยค่อยมีกำลังใจหน่อยนะครับไม่งั้น ท้อนะครับเนี่ยแบบ เหนื่อยครับ แล้วช่วงนี้ผมเล่นเกมแพ้บ่อยมากเลยไม่รู้เป็นห่าเลยแพ้ลูกเต๋าแม่งทอยไม่ตรงเลย <laughs> ผมแทบจะขายลูกเต๋าทิ้งเลยเนี่ย ไม่ไหวไม่ไหว ช่วงนี้ผมแพ้บ่อยมากแล้วไม่รู้ใครเป็นเหมือนผมบ้างนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมไปแลกก่อนนะครับแลกให้เป็นสิริมังคลก่อนนะครับผม เป็นเลิกงามยามดีนะครับผมพูดคำนี้ทีไรลิ้นจะพันทุกทีนะครับเหมือนเป็นปริโอยังไงก็ไม่รู้เลิกยามงามดีเลิกงามยามดีนะครับผม โอเคนะครับแลกเป็น S มาก่อนนะครับ นี่นะฮะได้มาแล้วนะครับ เดี๋ยววะ นี่นะครับ ป่ะขาดอีก3ชิ้นนะครับ S A บวกขาดอีกเท่าไหร่นะ5ชิ้นมา มาได้ A นะครับ A บวกมาแล้วไม่ใช่ว่ะ มาไหมมาไหมแป้งไม่มา ไม่มาอีกแล้ว ฮึบ มาแล้วนะครับโอเคสวยครับอ่ะเดี๋ยวเราไปแลกก่อนแล้วกันครับแลกก่อน ให้เป็นสิริมงคลกับตัวเรานะครับสิริมงคลกับตัวเรา โอ้ไก่ร้องทีนี่ไมค์ผมแทบพังเลยวะโอ้โหแม่ง เสียงมันดังจริงเลยนะครับเนี่ย ผมรำคาญมากเลย ไม่รู้ทำไงแล้วมันก็ไม่ไป รำคาญเสียง งุนงิดกับมันเนี่ย จะอัดคลิปมันร้องอะไรก็ไม่รู้ นะเสียสมาธิหมด จะทอยเต่าเกร็งๆก็แม่งร้องทีนี้ทอยเบี้ยวเลยนะครับ <laughs> ทอยเบี้ยวเลยโอ้โห แล้วผมพากย์การ์ตูนนะช่วงที่ผมทำคลิปพากย์มังงะอยู่นะไปดูได้นะครับลงมา2 EP แล้วนะฮะกำลังพากย์มังงะแบบดีๆเลยไก่ร้องโอ้โหพากย์ไม่ถูกเลยนะครับ เสียงพระเอกนี่กำลังหล่อๆแม่งเป๋หมด <laughs> นะครับโคตรเซ็งเลยนะ แม่งไม่มาว่ะเต็มแล้วโอ้โห จี้เต็มแล้วนะครับเนี่ย เอบวกมาหน่อยก็ได้เอบวก เต็มแล้วคะแนน เหลือ 8,000 แล้วนะครับเนี่ย ขอปิดเบาๆหน่อยได้ไหมครับเนี่ย เอาแบบ เอาแบบว่า มาแล้วนะครับโอเคสวยมา1ชิ้นแล้ว เอาแบบนี้ได้ไหมแบบ แบบ 7,000นะเหลือไว้ 7,000 ก็ได้นะครับ อีกสัก 1,600 แล้วกัน 1,600 แล้วก็ปิดเลยนะครับได้ไหม อุตส่าห์เป็น A บวกน่าจะเป็นอีเวนต์ให้เราเนาะ เสียดายนะครับโอ้โหมันก็ A บวกธรรมดาอย่างเงี้ยนะ ออกมาทั้ง2ครั้งแทนที่จะเป็น A บวกในอีเวนต์ให้เรา ไปต่อดีกว่าครับ ฮึบ ไม่มา ฮึบ โอ้โห ได้ไหมมี S แต่ว่ามันก็ไม่ใช่อยู่ดีนะครับ ขออีก 1,600 ได้ไหมเนี่ย โอเค A บวกมานะครับสวยโอ้โหก็ยังชั่วหน่อยนะครับเนี่ย เดี๋ยวเราไปแลกต่อดีกว่าครับ ไปแลกต่อแลกต่อ เนี่ยวะนี่ เราต้องอย่าแลกผิดนะครับผม มันเข้าใจเด้งนะเข้าใจเด้งGM แม่งเข้าใจทำนะครับเด้งมาให้คนกดผิดไงนะครับผม จะได้สุ่มเพิ่ม ไม่ได้แดกหรอกฮะเราต้องดูดีๆก่อนนะครับ โอเคก็ขาด S อีกชิ้นเดียวนะครับ ชิ้นเดียว โอเค ขอ A บวก2ชิ้นปิดเลยนะครับตอนนี้ A บวก2ชิ้นปิดเลย เชื่อป่ะว่าต้องมาเชื่อป่ะผมมั่นใจว่า A บวกต้องมาชิ้นหนึ่งก็ยังดี ปึ๊บนี่ไง A บวกมา3ชิ้นเลยนะ <laughs> เซ็งเป็ดเลยอะ แม่งอุตส่าห์วางเชิงไว้ดีแล้วไม่มาเลยนะครับ ขอร้องละ A บวกไม่มานะครับอีกแค่2ชิ้นเท่านั้นเองโอ้โหก็ไม่ใช่อีกแล้ว ยังเซ็งอ่ะ โอ้นี่มัน A นะครับ A น่าจะเกินแล้วล่ะครับนะฮะ 7,000 แล้วเนี่ยขอร้องละเนี่ย900เนี่ยปิดเลยได้ไหมขอร้องอ่ะ ขอร้องขอร้องเราไม่อยากเสียเยอะ นะครับโอ้เต็มไปแล้วเนี่ย เต็มอีกแล้วเนี่ย มาหน่อย A บวก ขอละผมขอละโอ้เต็มแล้วคะแนน อ่ะเปิดก่อนแล้วกันครับA มานะครับแต่ มัน A เราครบแล้วนะครับครบแล้วแหละผมไม่ได้นับด้วยนะครับ A ได้เยอะจัดเลยอ่ะA บวก ไม่ออกเลยนะครับจากคะแนนลัคกี้งวดนี้ มาไหมมาไหมมาสักรอบไหมชื่นใจหน่อย นึกว่าเป็น A บวกอีเวนต์นะครับเนี่ย เห็นมีแสง ไม่มานะครับโอ้โห ก็ยังไม่มา ปึ๊บไม่มาโอเคปะต่อครับต่อ ไม่มา มาแล้วมาแล้วโอ้ ยังเซ็งเลยว่ะ เฮ้ยทำไมมันเงียบจังวะ ขอละ A บวก2ชิ้นนี้ปิดแล้วนะครับเนี่ย มาแล้วครับมาแล้ว ก็ไม่ใช่ ต้องมาแล้วล่ะ B ล้วนและเกลือจัดเลยว่ะ โอ้โหมาเป็น A นะครับ โอ้โหเซ็งอ่ะ มาไหมไม่มานะครับ มาแต่ A ว่ะ เงียบอ่ะ เงียบมาก เต็มอีกแล้ว เต็มหลายรอบแล้วครับเนี่ย โอ้โห พันที่ 7นี้เงียบเลยไม่ออกเลยนะครับเนี่ย มันต้องบีบเราให้ได้นะบีบเราให้เสียเยอะให้ได้เลยเนี่ย เพชรเป็นพันไม่ได้อะไรเลยนะครับเนี่ยโอ้โหเซ็งอะ โอ้โหมาแต่ A นะครับ โอ้โหมาแต่ A ว่ะ มาแล้วโอ้โหเจอคะแนน lucky สุดยอดนะครับเขายังชั่วหน่อยนะครับเนี่ยโหได้จากคะแนน lucky ว่ะมาสักทีนะครับเนี่ย เขายังชั่วนะครับ อีกสักทีได้ไหมอีกสักทีได้ไหม นะครับขออีกสักที อีกสักทีหนึ่งทีหนึ่งทีหนึ่งนะครับ ผมปวดนิ้วอีกแล้วนะครับไม่ไหวปวดนิ้ว คลิกเมาส์รัวๆแล้วเนี่ย <laughs> สุ่มนานแล้วนะ สุ่มมานี่20 นาทีแล้วมั้งเนี่ยนะครับ โอ้โห ยังไม่มาเลยค่ะชิ้นเดียวปิดแล้วชิ้นเดียว เหลือ 6,500 แล้วเร็ว 6,500 แล้วเนี่ย มาหน่อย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  เฮ้ยมาหน่อย มาหน่อยขอร้อง ชิ้นสุดท้ายโอ้ยชิ้นสุดท้ายชิ้นสุดท้ายเร็ว ชิ้นสุดท้ายอึ๊บ ไม่มา เฮ้ย180แล้ว180แล้ว เต็มอีกแล้ว มาต้องมาแล้วต้องมาแล้วต้องมาแล้ว โอ้โหเงียบว่ะ ขอร้องแล้วมาหน่อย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 โอ้โหเงียบ เงียบจัดเลยนะครับทุกคน มาไหมไม่มานะครับ เหลือ 5,900 แล้วว่ะ800นี่คือปิดเลยได้ไหม800เนี่ยนะครับเหลือไว้ 5,000 ทำเบนซ์ต่อไปก็ได้นะครับ จี้มันแพงจังวะนะครับ ผมมีตั้ง 11,000 อะเนี่ย อันนี้ 5,000 แล้วแม่งยังไม่ปิดเลยนะครับ มี 11,000 อ่ะตอนเนี้ย ยังไม่ปิดเลยนะครับจี้มันใช้ครึ่งหมื่นเลยนะครับเนี่ยโอ้โห เดี๋ยวนี้มันของแพงมากเลยอ่ะ ไม่ไหววะค่าของก็แพงหมูก็แพงไปหมด ในเกมมึงยังแพงอีกเหรอโอ้โห โควิดนี่แบบแย่ไปหมดเลยนะครับเนี่ยอะไรก็แพงไปหมด ใช้เพชรแพงมากเลยทำเว้นนะ เก็บจะไม่ไหวแล้วเนี่ย <laughs> มาต่อ600ละจบแล้วนะครับโอเคสวยนะครับปิดเว้นสักที มาสักทีนะครับโอ้โหต้องให้บ่นก่อนนะ ยังเซ็งเลย โอเคครับได้มาแล้วนะครับผมก็เป็นไพ่หมีนะครับผมแลกไปเลยแล้วกันนะครับ ปึ๊บนี่ ได้เที่ยวรอบโลก 15% ด้วยนะครับ อันนี้มีอะไรบ้างนะครับเราไปดูกันอ๋อมีหมัดราชาที่ถูกเนเทศด้วยนะครับ โอเคอ๋อมีปืนฟองสบู่มาด้วยนะครับเนี่ยนะฮะแกนแม่เหล็กก็มีนะหัวมุมนะ นะครับดีเหมือนกันนะจี้ในนี้โอเคเราลองสุ่มดู ได้อะไรดีไหมปึ๊บ โอ้โห ได้ปืนโบราณมาอีกแล้ว ฮึบโอ้โหปืนโบราณเหมือนเดิมเลย ฮึบรองเท้าโอ้รองเท้าแตะโบราณ โอ้รองเท้าแตะอีกแล้ว <laughs> ไม่เคยได้อะไรดีเลยตรงนี้นะครับไม่เคยได้จริงๆเลยนะฮะ โอเคเดี๋ยวเราไปเติมสกรีนกันดีกว่านะครับผมเติมสกรีนหน่อยแล้วกันนะครับ สกรีนอันนี้ไปแล้วกันนะครับ ราคาเท่าไหร่ไม่รู้นะครับเนี่ย35 บาทไปนะครับ35 บาทก็หรูแล้วนะครับเอาอะไรเยอะนะครับผม คลิปนี้ก็เสียตังค์อีกแล้วนะครับ35 บาท <laughs> เสียตังค์ทุกคลิปเลย แย่งเซ็งนะแล้วข้อความในโทรศัพท์ก็เตือนนะคุณได้เสียเงินในบัญชีไปอีกแล้ว <laughs> นะครับ โอเคนะครับเอสมาแล้วนะ ไปเราไปแลก skin กันดีกว่านะครับนี่นะครับผมมันแตกต่างกันยังไงยังไม่ได้ดูเลย มันแตกต่างกันยังไงเนี่ย ฮะ แตกต่างแค่ชื่อเหรอหรือว่าไง มันแตกต่างกันยังไงวะ ผมไม่เข้าใจ แตกต่างตรงชื่อเหรอ หมีก็ตัวเดิม นะครับช่างแม่งแล้วกันนะครับ <laughs> ผมซื้อมาแล้ว <laughs> ผมลืมดูว่ามันแตกต่างกันยังไงนะครับไอ้ห่าอย่างน้อยมันก็แตกต่างตรงชื่อ limited นะครับมันก็เท่ดีนะครับคำว่า limited ก็คืออาจจะไม่มีแล้วนะครับมีในอีเวนต์นี้หรือเปล่านะครับ คำว่า limited แปลว่าหายากหรือว่ามีแค่ครั้งนี้ครั้งเดียวนะครับประมาณนั้น เดี๋ยวเราเข้าไปดูจี้กันดีกว่านะครับผม จี้อยู่ไหนวะ เดี๋ยวนะครับ จี้ อ้าวจี้หายอีกแล้วโอ้โหผมยังเซ็งอ่ะ ปิดมาแล้วก็หาไม่เจอ นะครับแม่งไปไหนวะ หายไปอีกแล้ว ไหนวะ เฮ้ย ไหนอะ ไหนอะ อ๋อไม่มีแล้วเนี่ย หาไม่เจอ มันอยู่ไหนวะ หาไม่เจอนะครับทุกคนเห็นปะ มันอยู่ซอกไหนเนี่ย ไหนอะ เอ้ยมันหาไม่เจอจริงๆนะครับเนี่ย มันไปไหนแล้ว เฮ้ย มันต้องอยู่แถวๆนี้แหละครับ หาไม่เจอว่ะลองปรับแบบนี้ดิล่าสุด เอ้ยไม่มีนะเนี่ยไม่มี มันไปอยู่ไหนอ่ะ อยู่ในกล่องข้อความเหรอ ฮะ จี้หายไปไหน จี้หายไปไหนแล้วครับเนี่ย เอ้ยในกล่องข้อความก็ไม่มีนะ มีปะ เข้ามาในนี้เหรออ๋อนี่นะครับมานี่โอ้ทำไมมันเข้ามาในนี้ไม่เข้าใจว่ะ โอเคครับมันจะเข้ามาในกล่องข้อความนะครับทุกคนโอเครับไปเลยนะครับแล้วก็ได้ออฟในอีเวนต์ด้วยนะครับ 70อะไรเนี่ยโอ้โหแล้วแม่งเป็นหาอะไรแหลกเฉย โอเคครับได้ออฟมาด้วยนะครับเนี่ยนะรับไปเลยแล้วกันนะครับผม แล้วก็ได้ออฟอีกชิ้นหนึ่งนะครับโอเคก็เดี๋ยวลองรวมดูนะครับว่าได้อะไรนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมมารวมให้ดูแล้วกันนะครับผม โอเคครับไปเราเข้าไปดูหน้าตาดีกว่าครับผม ก็ถ้าใครรู้นะครับใครรู้ว่าเล่นกับอะไรนะครับผมตัวอะไรก็คอมเมนต์บอกไว้ได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะลองเอามารีวิวดูนะครับ เพื่อเป็นแนวทางให้ผมทำคลิปรีวิวนะครับผมใครรู้ว่าเล่นกับตัวอะไรขึ้นนะครับผมก็ คอมเมนต์บอกได้เลยนะครับแล้วมันหายไปไหนอีกแล้วเนี่ย มันหายไปไหนอีกแล้วเนี่ย โอเค มันอยู่นี่ใช่ไหม แล้วมันค้าหรือว่าอะไรวะเดี๋ยวก่อนนะ นี่นะครับ โอเคนี่นะครับผมเจอแล้วนะครับ ก็ใครรู้ว่าเล่นกับตัวอะไรก็คอมเมนต์บอกได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะได้เอามารีวิวนะครับผม โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ TiGer immortal ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ก่อนนะครับบ๊ายบาย